อยากรู้ว่าเน็ตของเราเร็วแรงแค่ไหน มาดูวิธีการตรวจเช็คความเร็วอินเทอร์เน็ตในมือถือของเรากันดีกว่าครับ ว่ามือถือของเรานั้นรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาจากแพ็กเกจที่เราเลือกนั้นเร็วแรงดังที่แพ็กเกจกำหนดมาให้เราหรือเปล่า วิธีนี้ง่ายฟรีทำได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นมือถือ Android หรือ iPhone ทำได้ง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปมาให้เปลืองหน่วยความจำของเราเลยครับ ไปดูวิธีกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เราจะต้องเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเข้าที่ Internet Explorer Google Chrome หรือว่าท่านผู้ชมถนัดเข้าเน็ตแบบไหนก็เข้าได้เลยนะครับ แต่ในคลิปนี้หนึ่งจะพาเข้าไปที่ Google Chrome ครับ ไปที่ Google Chrome แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ fast f a s t ตามนี้นะครับ แล้วกดค้นหาได้เลยครับ เมื่อค้นหามาแล้วนะครับ เขาจะเจอตัวแรกเลยครับ fast dot com ตัวนี้ครับ กดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาปุ๊บนะครับ ในหน้าแรกเขาจะทำการตรวจเช็คความเร็วอินเทอร์เน็ตของเราได้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถตรวจเช็คได้ทั้งในเน็ตซิมการ์ดแล้วก็เน็ต Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ ตอนนี้หนึ่งเช็คจากเน็ต Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ ก็คือสัญญาณเน็ตนะครับ ถ้าเราจะเช็คเน็ตตัวไหนให้เราล็อกอินเข้าเน็ตตัวนั้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยกดเข้าไปที่ Google Chrome แล้วก็พิมพ์ fast dot com ตัวนี้เข้ามานะครับ เขาจะโชว์ความเร็วอินเทอร์เน็ตให้เราเห็นเลยนะครับ แต่ทีนี้เราอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้เราไปกดตรงนี้ครับ แสดงข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งความหมายและรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้นะครับ มีดังต่อไปนี้ครับ พอเข้ามาในหน้านี้นะครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดในส่วนของการอัปโหลดในที่นี้ของหนึ่งนะครับ ความเร็วในการอัปโหลดจะอยู่ที่ สองร้อย สองร้อย เมกะไบต์ per sec ความเร็วในการอัปโหลด อัปโหลดคืออะไร อัปโหลดก็คือการที่เราเข้าไปทำการส่งออกนะครับ ส่งออกในที่นี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ อย่างเช่นเวลาเราเล่น Facebook เล่น TikTok เวลาที่เราตอบพิมพ์คำถามส่งออกไป หรือเราจะอัพคลิปวิดีโอ อัพภาพลงไปที่ตัวแพลตฟอร์มต่างๆของเราเนี่ยครับ อันเนี้ยคือการอัปโหลดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของการดาวน์โหลดหรือการใช้งานเนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของการที่เราเข้าไปดูภาพดูวิดีโอต่างๆใน Facebook TikTok YouTube เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการหมุนวนหรือช้าภาพไม่ขึ้นสักทีเนี่ยครับ แสดงว่าความเร็วในการดาวน์โหลดของเรามีปัญหานะครับ ซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยให้เราดูที่ตรงนี้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ความเร็วถ้าเกิดเราใช้แพ็กเกจ อันนี้หนึ่งยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ อย่างเช่นที่บ้านเราใช้แพ็กเกจหนึ่งจิกนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน เมก แต่ทำไมความเร็วของเราที่โชว์ให้เห็นเนี่ยมันแค่ สี่ร้อยสามสิบ เองนะครับ ตรงนี้เราจะต้องดูก่อนครับว่าบ้านเราใช้ เน็ตเนี่ยกี่เครื่อง ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถืออื่นๆนะครับ เราเอาเครื่องต่างๆเหล่านั้นนะครับ เข้าเว็บแบบนี้แล้วเช็ค และเราผลค่าต่างๆที่รวมออกมาแบบนี้นะครับ เอามารวมกันครับ เราถึงจะเห็นว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เขาส่งมาจากศูนย์ต่างๆ ที่เราใช้บริการอยู่นั้นนะครับ ตรงตามที่เราใช้แพ็กเกจนั้นๆหรือเปล่านะครับ อันนี้วิธีการตรวจเช็คนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเช็คของเราแค่เครื่องเดียว แล้วเราบอกว่ามันไม่ตรงตามแพ็กเกจที่เราได้มานะครับ เราจะต้องดูโดยรวมภายในบ้านเราด้วยนะครับ ว่าบ้านเราเนี่ยใช้เน็ตอยู่กี่เครื่องนะครับ เราเอาค่าต่างๆเหล่านี้ครับมารวมกัน มันถึงจะเป็นข้อกำหนดที่ชัดเจนว่าเน็ตของเราตรงตามแพ็กเกจที่เราใช้บริการอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้วิธีการตรวจเช็คนะครับ และยังมีอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ในเรื่องของถ้าเกิดใครใช้เน็ต Wi-Fi ที่บ้านนะครับ เราจะต้องเข้าไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ กดออกไปครับ ไปที่การตั้งค่า ไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่การเชื่อมต่อ ไปที่ Wi-Fi เราจะต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับ ที่บ้านเรานะครับ ปัจจุบันนี้เราใช้อินเทอร์เน็ตสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านเนี่ย มันจะมีอยู่สองคลื่นสัญญาณนะครับ มีสัญญาณ ห้าจี กับสัญญาณ สองจุดสี่ ตามนี้นะครับ จะมีอยู่สองตัวเลือก ดังนั้นถ้าเราเช็คสัญญาณที่ ห้าจี ก็จะเป็นในส่วนของ ห้าจี นะครับ ถ้าเราเช็ค Wi-Fi ในส่วนของ สองจุดสี่ มันก็จะเป็นในเรื่องของ สองจุดสี่ นะครับ ความเร็วในแพ็กเกจสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเราไปเลือกสัญญาณเน็ตที่มันมีสเปคสูงๆ แต่ว่าเรายังใช้มือถือที่คุณภาพในการรับสัญญาณยังได้ไม่ถึง ห้าจี เราก็จะได้ขอบเขตของสัญญาณที่ต่ำลงมาเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการตรวจเช็คนะครับสำหรับในกรณี Wi-Fi นะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะใช้วิธีการเช็คแบบนี้ที่หนึ่งแนะนำไปบนมือถือนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องปิด Wi-Fi ก่อนนะครับ แล้วก็แล้วก็ไปเปิดอินเทอร์เน็ตในซิมการ์ดมือถือของเรานะครับ หลังจากนั้นแล้วเราถึงจะเข้าไปที่ Google Chrome แล้วก็ไปกดตรวจเช็คตัวนี้นะครับ โดยวิธีการเคลียร์มันซะก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะตรวจเช็คทีนึงนะครับ เราก็ไปกดเนี่ยครับหมุนวนตัวนี้ครับ มันจะมีลูกศรหมุนวนอยู่นะครับ กดเข้าไป เขาให้ทำการตรวจเช็คทีหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ฟังก์ชันเมนูไม่ได้เป็นภาษาไทยแบบของหนึ่งแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษ หรือท่านผู้ชมอยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นๆนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ให้เรากดไปที่มุมขวาบนครับ จะมีคำว่าไทยอยู่ตรงนี้ครับ หรือเป็นภาษาอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกภาษาที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถตรวจเช็คความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เราใช้อยู่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ